Kaset5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G podcast
เราก็ยังมาคุยกันอยู่กับน้องหวายที่เดิมนะครับผมน้องหวายครับจากการปลูกมันสำปะหลังและข้าวโพดเห็นบอกว่าจะเปลี่ยนเป็น พืชยืนต้นเป็นผลไม้อย่างอื่นมีอะไรบ้างครับ
ก็มีเงาะทุเรียนพี่หนูกับแม่ทะเลาะกัน
เดี๋ยวมีเงาะกับทุเรียน
ค่ะ
เงาะกับทุเรียนก็คือเอาเงาะกับทุเรียนเนี่ยมันเป็นผลไม้จากภาคตะวันออกเนาะ
ค่ะ
แล้วทำไมเราคิดว่าเราจะมาปลูกจุดเริ่มต้นมาอย่างไงที่จะเอามาปลูก
ก็แม่เขาศึกษามาว่าพื้นที่เนี้ยอาจจะปลูกได้
แม่ อืม
เขาก็เลยเอามาลองปลูก
ครับ
ซื้อมาใหม่ๆแม่ปลูกอะไรต้นไม้อะไรพวกนี้เดี๋ยวก็หลายปีก็จะได้กิน
อืม อืม
ทะเลาะกัน
อืม
แม่เขาเลยบอกว่าที่กูมึงจะทำไมกูล่ะ
อ๋อแม่ดื้อ
ใช่ค่ะแม่ดื้อจะปลูกให้ได้
อาๆๆ
แล้วก็ผลที่สุดก็ต้องตามแม่เพราะว่าแม่เขาปลูกมาได้ผลผลิต
เพราะอย่างแรกคือมันเป็นที่ของแม่ก่อน
ใช่ค่ะที่แม่
แล้วก็ได้ผลผลิต
ใช่
ปลูกมากี่ปีแล้วเนี่ย
ประมาณ5 ปีพี่
อืม
ได้ผลผลิตมา
อืม
แม่ไม่ต้องยุ่งเลยคราวนี้ลูก
อืม
ลงโซเชียลขายเลย
ขายเลยอันนี้ก็ไปขายตาม social
ค่ะแม่เขาบอกว่ากูยังไม่ได้กินเลยนะพวกมึ
อืม
งอะขายหมด
<laughs>
แล้วแม่เขาบอกว่าเดี๋ยวต่อไปกูจะไม่ปลูกแล้วมันปลูกข้าวโพดแล้วกูจะลงสวนแล้ว
อ๋อหมายความว่าเราจะไอ้ข้าวโพดกับมันสำปะหลังที่เราปลูกเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นทุเรียนหมดเลย
ค่ะ คือ
เป็นทุเรียนกับเงาะหมดเลยอย่างงี้เหรอ
ใช่ค่ะจะปรับเปลี่ยนสวนใหม่หมดเลย
อ๋อ
แต่ว่าค่อยๆไปนะพี่ทีละไร่2
เออๆ
ไร่3 ไร่ไปเรื่อยๆเพราะทุนเรายังไม่เยอะ
เออๆๆอ๋อ
ถ้าเกิดทุนเราเยอะเราถึงจะลงได้ทีเดียว
เออ
ระบบน้ำเราก็ไม่มีไฟฟ้าใช้เราต้องใช้ระบบไฟ
ฮะ
ไม่มีไฟฟ้าใช้พี่
ไม่มีไฟฟ้าใช้
ค่ะแล้วสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี
ว้ายตายแล้วกันดารมากเลย
อืม
<chuckles>
พี่ก็นิดนึง
นี่หนึ่งแล้วเราใช้อะไรอะไม่มีไฟฟ้าใช้ใช้อะไร
ใช้แผงโซลาร์เซลล์พี่
อ๋อมันใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ค่ะ
เอาไปทำอะไรแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย
ก็เอามาสูบน้ำ
สูบน้ำรดผักของเราพืชผักของเรา
ค่ะต้นไม้
เออน้องหวายครับจากที่เราปลูกมัน ข้าวโพดซึ่งเป็นพืชไร่เนาะแล้วเราหันมาปรับเปลี่ยนเป็นพืชสวนเนี่ยโดยเฉพาะทุเรียนกับเงาะเนี่ย มันมีการดูแลที่แตกต่างกันยากง่ายต่างกันยังไงบ้างครับ
แตกต่างพี่มันสำปะหลังเราปลูกแล้วเราปล่อยได้เลยแต่ว่าต้นไม้นี่เราต้องรดน้ำดูแลอย่างดี
หมายความว่ามันสำปะหลังหรือข้าวโพดเราปลูกครั้งแรกแล้วเราก็ปล่อย
ค่ะ
แล้วเราก็ไปดูแลเรื่องอะไรเรื่อง
เรื่องหญ้าเรื่องศัตรู
ศัตรู
สองอย่างน้ำไม่ต้องค่ะหุ้น
แต่ว่า น้ำไม่ต้อง
ค่ะหุ้นกับเทวดา
แล้วถ้าเทวดาไม่มาลงหุ้นด้วยทำไง
ไม่ลงทุนห้วยก็ตายไปค่ะพืชไร่
<chuckles> แล้วทีนี้พอมาปลูกสวนทำพืชสวนล่ะ
ก็ ขั้นแรกพี่ต้องเจาะบ่อบาดาลก่อน
อ๋อโอเคเราก็ไม่มีบ่อบาดาล
ค่ะไม่มีค่ะ
แถวนี้ไม่มีน้ำ
ค่ะ
แล้วทำไงต่อครับ
แล้วก็เจาะบ่อบาดาล
ครับ
แล้วเราก็ไปซื้อโซลาร์เซลล์
อืม
มาลงบ่อ
ครับ
แล้วก็ทำระบบน้ำ
ระบบน้ำเป็นระบบ
สปริงเกอร์มินิตัวเล็กๆค่ะ
อ๋อสปริง มินิสปริงเกอร์ตัวเล็กๆครับ
แล้ว เนี่ยค่ะพี่แล้วเราปลูกอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยเราปลูกทางใต้เขาปลูกมูลใช่ไหมพี่แต่บ้านเราปลูกมูลไม่ได้ตาย
อืม ตาย
ค่ะเราต้องปลูกแบบหลุมเสา
อาๆๆ
แบบหลุมเสาแล้วเราฝัง กบ มิดเลย
ครับ
แล้วเราก็ใช้สปริงเกอร์มินิ
อืม
ปั่นข้างๆเคยปลูกแบบมูล
อืม อืมตาย
3 เดือนครับเรียบร้อย
ตายแล้วโรคแมลงอะที่นี่แถวนี้มีไหม
ก็มีพี่
แล้วเราทำไงครับ
ก็เจอหนอนฉีดยา
อา
เจอเพลี้ยฉีดยา
ฉีดยา
ค่ะมารุ่นหลังๆนี่เจอหนอน
อืม
สารชีวภาพ
อืมอืมแล้วเงาะเหมือนกันไหมเงาะเมื่อกี้ทุเรียนแล้วเงาะอะ
ก็เหมือนกันไงพี่เพลี้ยมีแมลง
อืม
กัดกินเหมือนกันเราก็ต้องดูแลไป
อืม อืมแถวนี้ก็เขาปลูกทุเรียนปลูกเงาะเหมือนกันเหรอ
เออ ค่ะเมื่อก่อนที่บ้านปลูกรายแรกเป็นเจ้าแรกของสลอบ
อืม อืม อืม
แล้วเขาเห็นปลูกได้เขาก็มาต่อต่อต่อตามกันไป
อืม อืมเยอะไหมตรงนี้แถวๆนี้เยอะไหม
ก็เยอะค่ะตก20 ไร่ค่ะหลายเจ้านะพี่
20ไร่นี่คนละ20ไร่อย่างงี้เหรอ
เปล่าค่ะคนละไร่2 ไร่ 3ไร่
อ้าวแล้วของเราอะ
ตอนแรกหนูปลูกได้3 ไร่ตอนนี้ปลูกไป10 กว่าไร่แล้ว
เฉพาะทุเรียนกับเงาะใช่ไหม
ค่ะ
แล้วจะขยายไปในพื้นที่ของข้าวโพดแล้วก็มันสำปะหลังแทนใช่ไหมไปทดแทนกัน
ใช่ค่ะ เออคือเราจะขยายไปเรื่อยพี่ทุนเยอะ
อืม
เออแล้วหนูอ่ะเป็นคนที่ชอบ search
อืม
ต้นไม้
ครับ
อินเทอร์เน็ตชอบมาก
อืม
ทุเรียน3 ต้น500ก็เอา
อืม อเอา
ส่งมาสภาพก็โอเค
อืม ครับ
จะตรงปกป่ะไม่รู้ ตรงปกป่ะไม่รู้
<chuckles> อาแล้วพี่เดินๆดูในสวนของหนูเนี่ยนอกจากทุเรียนเงาะแล้วเนี่ยพี่เห็นมีอย่างอื่นด้วยนะมีแก้วมังกรมีอะไรพวกนี้เราบริหารจัดการยังไงอะ กับพื้นที่ของเราเนี่ย
ก็คือบริหารจัดการคือหนึ่งเราลองปลูกเลยเป็นทำเป็นห้องเรียนเลย
อืม อืม
มีเงาะมีลองกองมีทุเรียนมีมะไฟ
อือฮึโอ้เยอะเลยนะ
มีมะพร้าว
มะพร้าวด้วยอา
แล้วก็มีละไม
ละไม
ละไมก็มะไฟแล้วพี่
อาเออใช่อาๆโอเค
แล้วก็ลองดูว่าพืชไหน
อา
อยู่ได้
อืม
พืชไหนสมควรปลูกต่อ
อืม
พืชไหนติดตลาด
อืม
แต่เงาะกับทุเรียนติดตลาดแล้วของสลอบ
ติดแล้วเออไอ้การที่เราเอาไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือเงาะเนี่ยมันเป็นผลไม้ของทางภาคตะวันออกเนาะของประเทศไทยเนาะจันทบุรีระยองตราดอะไรพวกเนี้ยมาปลูกที่กาญจนบุรีเนี่ย มันมีผล ในการมาปลูกยังไงบ้างครับ
มีพี่
อืม
การออกดอกการติดผล
อืม
ก้านยาวพี่ก้านยาวจริงแต่รูปไม่เหมือน
อะมันยังไงอะอาโอเคก้านยาวลูกกลมๆมีก้านยาวๆอะแล้วมันเพี้ยนยังไง
ค่ะ ใช่ แต่ที่นี่ก้านยาวลูกเหมือนหมอน
ฮะ มันเป็นก้านหมอน <chuckles> ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น
ใช่พี่ มันเป็นก้านยาวแต่ลูกทรงหมอน
อาลูกทรงหมอน
ค่ะ แล้วมันเป็นแบบ เราเพิ่งได้ลูกแรกอะพี่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นสภาพไหนมันจะกินรสชาติเป็นยังไงเพราะได้ลูกแรก
อืม เออ เออ เออๆ
ก้านยาวทรงหมอน
อาโอเคสภาพข้างนอกมันเป็นก้านยาวทรงหมอนแล้ว
ค่ะ
แล้วรสชาติเป็นยังไง
รสชาติได้ คนที่เขาชิมมาแล้วเขาบอกว่า
อืม
นุ่มหอม กลิ่นนี่แบบละมุนเลยพี่กินน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาแบบปีนี้จองไม่ทัน
อืม
คือว่าของหนูเองอะ ถ้าจองแล้ว
อืม
ถ้าโทรบอกไม่มาเอาคือหลุดจอง
อืม อืม อืม
คือคนถัดไปได้ไป
อาๆๆๆมีเป็นคิวไป
แล้วก็ ใช่ค่ะ
โอเค
บางคนจอง3ปียังไม่ได้กินเลย
ว้าย <chuckles> แสดงว่าขายดีอาอย่างงี้ไอ้ที่มันมีปัญหาเนี่ยที่เมื่อกี้น้องหวายพูดว่าจากก้านยาวสภาพข้างนอกมันกลายเป็นหมอนทองแต่รสชาติมันยังเป็นก้านยาวอยู่ถูกไหม
ใช่ ถูกค่ะ
แล้วเราแก้ปัญหายังไงให้ส รูปลักษณ์ภายนอกของมันกลายเป็นก้านยาวมีวิธีแก้ไหม
ตอนนี้เราต้องรอลุ้นต่อไปรอลุ้น
รอลุ้นรุ่นต่อไปอย่างงี้เหรอ
ใช่ค่ะรอลุ้นรุ่นต่อไปว่าจะกลมเหมือนทาง
ทางภาคตะวันออกมา
ต้นแม่ไหม
อ๋อแสดงว่า
รอลุ้นอยู่
เราก็ยังไม่มีวิธีการ แก้ให้มันเป็นเหมือนก้านยาวได้เลยใช่ไหม
คือว่ามันเพิ่งปีแรกๆพี่เราต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างดินหรืออะไรสักอย่าง
อืม อืม อืม
ให้เข้ากับเขา
อืม ให้เข้ากับทุเรียน
แต่ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องรสชาตินี่การันตีมาเรียบร้อยแล้วว่าอร่อย
เออๆอร่อยใช่ไหมเออ
เด็กๆกินแล้วว่าคู่ยกนิ้วสองนิ้วคู่เลยค่ะ
อ๋อ <chuckles> แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปทรงของมันได้
ยัง คือเรายังฟิกลูกไม่ได้ให้กลมเหมือนก้านยาวต้นแบบไม่ได้
เออ แล้วเงาะมีปัญหาไหมอืม
เงาะมีปัญหาไหม ใหม่ๆมีพี่หนูเก็บลูกเขียวนะ
อืม อืม
ให้ชิม
อืม
อุ้ยกินไม่ได้หรอก
เออมันเขียว
มันเขียวมันต้องเปรี้ยวแน่
เออ
ต้องไม่มีรสชาติอะไรแน่
<chuckles> เออเออๆๆอาๆ
พี่คะชิมก่อนค่ะ กินเข้าไปอุ้ยร้อนเนาะกรอบเนาะหวานเนาะ
เออ เออต้องชิมก่อนของ
ต้องชิมก่อนค่ะ
อืม
ส่วนที่นี่คือให้ชิม
ครับ
ชิมแล้วถึงจะรู้รสชาติถ้าเราไปพูดว่าเออเนี่ยหวานนะอย่างงนอย่างนี้นะไม่มีใครเชื่อ
โอเคแล้วที่นี่มีหน่วยงานภาครัฐอะเข้ามาแนะนำบ้างไหมเช่นเกษตรตำบลเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดอะเข้ามาแนะนำบ้างไหม
มีค่ะเขาเข้ามาแนะนำเรื่องการปลูก
เออ
การบริหารจัดการ
เออการบริหารจัดการอะไรอะ
การบริหารจัดการเรื่องน้ำ
อา
เรื่องตลาด
อา แล้วไอ้ที่เขาบอกว่ามาดูเรื่องของการปลูกอะคือเขาดูมาดูแลให้คำแนะนำอะไร
เขามาแนะนำว่าเนี่ย การปลูกอ่ะ
อา
หนึ่ง เราปลูกต้องให้มีคุณภาพ
เออ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาให้ปลูกสวนทุเรียนคือสวนทุเรียน
อืม อืม
สวนเงาะคือสวนเงาะ
ครับเขาให้แยกกันออกไปเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่หนูไม่ใช่
ผสมเลย
เงาะร่องทุเรียนร่องเงาะร่องทุเรียนร่องใช่ค่ะ
อ๋อก็ สลับกันอ๋อ ทำไมเราคิดมีวิธีการถึงจะทำอย่างนั้นได้
หนึ่ง
อืม
ทุเรียน
อืม
5 ปีได้กิน
อืม
เงาะ1 ปีครึ่ง
อ๋อมันเป็นการตลาด สลับ รายได้ของเราถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออเพราะว่าถ้าจะปลูก ทั้งแปลงเลยเนี่ยมัน
คือหนึ่งเราปลูกทั้งแปลงทีเดียวเราไม่รู้ว่าเราจะเอาตังค์ตรงไหนมา
อืม อืมไม่มีตังค์
ใช่เราไม่มีตังค์
อืม
หนึ่งปลูกทุเรียนไปเราไม่มีตังค์เลย
อืม
แล้วเราจะไปทำอะไรอ่ะ
อืมกินดินไปก่อน
แล้วก็คือ กินดินกินไม่ได้พี่เราไม่ใช่ตัวไอ้ด้วง
<chuckles> ให้ถั่วด้วยกินดินไปดิ
แล้วเราก็เลยบริหารจัดการ
อืม
ปลูกทุเรียน
อืม
ปลูกเงาะ
อืม
เงาะปีครึ่งได้เก็บผลผลิตแล้ว
อืมขายได้แล้วได้ตังค์แล้ว
ขายได้แล้วคือหนึ่งได้ค่าต้นทุนคืนได้ค่าพันธุ์ค่าเม็ด
อืม อืม
แล้วก็อีกหนึ่งได้ ค่าต้นทุเรียนคืนก่อน
อาๆอา
ที่เราจะเก็บผลผลิตทุเรียนมา
เป็นการบริหารจัดการเรื่องรายรับรายจ่าย
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นเนาะ โอเคนะครับน้องหวายเดี๋ยวเราไปคุยกันในตอนหน้านะครับสำหรับตอนนี้เท่านี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ ท้ายนี้อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้เห็นกันด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ